โอกาสต่อไป <coughs> จะลงไป เดินจงกรม สำหรับผู้ สูงอายุ ไม่สะดวกจะเดินตาม ก็เดินภายในบ้าน <coughs> บ้านบุญก็ได้หรือข้างบนเนี่ยที่ ระเบียงข้างบน หาทางเดิน ที่เหมาะสมกับตัวเอง <coughs> จากนั้นเราจะ ลงไปเดินเป็นแถวยาวเป็นแถวยาวเป็นวงกลม จงกรมเป็นวงกลม ในการเดินในลักษณะนี้ สำคัญที่เรา ระวังให้จังหวะการเดินให้พอดีกับคนอื่นอย่าไปเดินตามสไตล์ตามสบายตัวเอง จนทำให้เกิดความติดขัด <coughs> ไม่ ดูคนที่เดินข้างหน้าเราแล้วก็ปรับการเดินให้พอดีกับเขาทุกคนทำอย่างนั้น มันก็จะดี ในการเจริญสติ คือการพัฒนาความระลึกได้ สติ ต้องมี เครื่องระลึก ความระลึกได้ ต้องมีเครื่องระลึก เครื่องระลึกใน การนั่งจะเป็นลมหายใจ หลัก แต่ในการเดินไม่ห้ามดูลมหายใจ แต่นักปฏิบัติส่วนใหญ่ จะรู้สึก ว่าดูลมหายใจระหว่างการเดินนี่ไม่ค่อยได้ผล เพราะจังหวะการเดินจังหวะลมหายใจไม่ค่อยตรงกัน ทีนี้บางคนก็เดินก็จะชอบตั้งสติอยู่ใต้สะดืออันนี้ก็ ก็ดีเหมือนกัน ไม่งั้นเราก็จะตั้งสติ ที่ความรู้สึกในฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้น <coughs> ทีนี้ทุกครั้งที่ ฝ่า <coughs> ขออภัยสัมผัสกับพื้น รู้อยู่รู้รู้รู้อยู่ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง คือเราต้องการสร้างความต่อเนื่องของตัวตัวรู้ เรียกผู้ตื่น ผู้รู้ คือการสัมผัสสัมผัสสัมผัสรู้รู้รู้ ทีนี้ใน ในการ รู้ การสัมผัสของเท้ากับพื้น เวลาจะใช้คำบริกรรมกำกับ ความพุทโธพุทโธ นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแต่ครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่นก็ได้ผลอย่างมหาศาล มันอยู่ที่ว่าเราอยากทำ มุ่งมั่นอุทิศตนในการทำ <coughs> ต้องเด็ดขาดว่าช่วงนี้สามสิบนาทีสี่สิบนาทีนี้ เราจะให้จิตใจเราอยู่ตรงไหน ทีนี้ในการ ในการเดิน การสัมผัสกับพื้นมันก็ส่งผลกระทบ ตาม กระดูก ของเราตั้งแต่กระดูกในเท้าตลอดถึงกะโหลกศีรษะ ซึ่งทางเลือกในการเจริญสติระหว่างการเดินก็คือกำหนดความรู้สึกใน โครงกระดูก ของตัวเองโดยใช้คำบริกรรม กำกับว่าอัตถิ อัตถิ คือการที่เห็นกายว่าสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ก็คือหลักสติปัฏฐาน กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน และผลก็คือ เราจึงจะได้เห็นว่ากายนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโครงกระดูก เราก็มีอยู่ทุกคน แน่นอน <coughs> สมัยก่อนในญาติโยมไปดูโครงกระดูกในตู้ใน Wat Pah Pong กลัวกันใหญ่ หลวงพ่อชาเพราะว่ากลัวได้ยังไงมันมันแต่ละคนก็มีอยู่ในตัวของตนอยู่แล้วจะไปกลัวอะไร ฉะนั้นในการในการเดินเราหาข้อวัดปฏิบัติที่เหมาะกับเราเอาเฉพาะ ความสัมผัส ของ ฝ่าเท้ากับพื้น หรือว่าใช้คำบริกรรมกำกับอีกทีเพื่อ <coughs> ให้จิตตัวรู้กับสิ่งรู้ ผูกพันกัน <coughs> หรือจะใช้ความรู้สึกในร่างกาย โดยเฉพาะ ในโครงกระดูกตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าที่ ปรากฏระหว่างการเดิน ดูความไม่เที่ยงของมันใช้คำว่าอัตถิอัตถิกำกับ ที่ในการไม่ว่าในการ เดิน หรือการนั่ง การกำหนดเบื้องต้น ให้กำหนดให้กว้างๆให้แบบสบายให้สร้างความรู้สึกสบายพอใจกับการกระทำก่อน เช่นในการดูลมหายใจระหว่างการนั่ง ก็ดูลมหายใจแบบหลวมๆคือไม่ไม่กำหนดนะจุดใดจุดหนึ่งก่อน แต่รู้สึกต่อร่างกายที่หายใจเข้าหายใจออกตรงนี้ สิ่งแรกที่เราสังเกตว่าไม่ใช่เราเป็นคนหายใจแต่ร่างกายมันหายใจของมันเอง มันเป็นธรรมชาติของมัน แล้วรู้สึกลมหายใจตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า เหมือนร่างกายเป็น เป็นลูกโป่งออกซิเจนที่ ยุบ ยุบพองยุบพองอย่างเงี้ย พอสร้างความรู้สึกพอใจกับการ มีสติกับลมหายใจ เสร็จจึงคอย กำหนดอยู่ที่ณจุดใดจุดหนึ่งในกาย เช่นที่ปลายจมูก ถ้าหากว่าเรา เรากำหนดที่ ปลายจมูกหรือ หรือที่หน้าอกหรือที่ใต้สะดือ แล้วจิตเริ่มจะรู้สึก แข็งทื่อหรือว่ามันตาม ง่วงหรือมันหนักอะไรเป็นต้น ก็เลยขยายออกมารู้สึกต่อกายทั้งกาย อีกทีเพื่อสร้างความพอใจความสบาย จิตผ่องใสขึ้นกลับมาอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งเรียกว่า zoom out zoom เข้า โดยเอาเอา นิวรณ์การมีนิวรณ์และการไม่มีนิวรณ์เป็นตัว ตัดสินว่าจะอยู่ตรงไหนอย่างไร การเดินก็เหมือนกัน ถ้า จิตจะอยู่กับความรู้สึกในฝ่าเท้า ถ้าจิตไม่อยู่หรือว่ารู้สึกมีนิวรณ์มาก ก็ขยายออกมารู้สึกถึงกายทั้งกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า แล้วกำหนดร่างกายเดินอันนี้ก็เป็น เครื่องระลึกของสติกว้างๆร่างกายเดิน ถ้าอยู่พอ อยู่อยู่ได้ แล้วจึงคอย ซูมเข้าไปณจุดใดจุดหนึ่งเช่นที่ใต้สะดือหรือว่าที่ฝ่าเท้า ใน <coughs> ข้อคิดอีกข้อหนึ่งระหว่างการเดินจงกรม เวลาปกติ ทางจงกรมเรากำหนด ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ซึ่งจะมีจุดสังเกตต้นทางกลางทางปลายทาง หมายว่าระหว่างจุดสังเกตก็ สิบกว่าก้าว สิบกว่าก้าวก็ไม่กี่วินาที ถึงแต่ละจุด เราก็สังเกตว่าจิตอยู่ไหมเผลอไปไหม ถ้าเผลอไปก็ตั้งสติใหม่ ทั้งนั้นในการเดินกลับไปกลับมานี่ถ้าเผลอนี่มันก็ ไม่ควรจะเผลอนานเพราะว่ามีจุดสังเกตทุกไม่กี่ก้าว เพื่อจะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ ทีนี้เราเมื่อเราเดินเป็นเป็นแถวยาวอย่างนี้ เดินวงกลมใหญ่ เราก็ไม่มีจุดสังเกต ที่ชัดเจนตอนทางกลางทางปลายทาง แต่เราสามารถ ใช้สิ่งที่อยู่ข้างทาง เป็นจุดสังเกต อย่างเช่นต้นไม้ ซึ่งเราสามารถใช้ต้นไม้เป็น เครื่องสังเกตว่าผ่านต้นไม้ต้นต้นหนึ่งแล้วจิตอยู่ไหม เดินจากต้นไม้ต้นที่หนึ่งไปถึงต้นที่สอง จากต้นที่สองไปถึงต้นที่สาม ก็เป็นจุดสังเกต เหมือนในในทางเดินกลับไปกลับมา อันนี้ก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งเพื่อ จิตเผลอซึ่งก็คงเผลอแน่นอนแต่จะเผลอไม่นาน แต่ก็เป็น เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่เรา มีความคิดสร้างสรรค์ระหว่างการภาวนาหมายถึงว่าเห็นจุดอ่อนของตัวเองเห็นปัญหาของตัวเอง ซึ่งอาจจะไม่เหมือนคนอื่น แล้วเราก็ เลือกคำสอนหรือว่ากุศโลบาย ที่ ครูบาอาจารย์เคยฝากไว้ ลองดูว่ามันจะไปแก้ปัญหาของเราจนจนจุดนั้นได้ไหม ที่ในเบื้องต้นถ้า ถ้าจะใช้บทสวดมนต์ระหว่างการเดินก็ได้เพื่อให้จิตแบบ settle down หรือแบบแบบเข้าที่ จะเป็นบทไหนก็ได้อิติปิโสภะคะวา หนึ่งตลอดหนึ่งรอบก็ได้ หรือจะนับเก้าแต่ไม่ควรจะนับเก้ามากกว่าสิบ นับลมหายใจก็เหมือนกันไม่ให้เกินสิบ เหตุผลที่ไม่ให้เกินสิบเพราะว่าถ้าเกินสิบจิตจะอยู่กับการนับมากเกินไป คือ อาการนับต้องต้องอยู่เป็นฉากหลังเป็น background ไม่ใช่ไม่เป็นไม่ใช่เป็น เรื่องใหญ่ เป็นตัวช่วยกำกับ แต่ถ้าเราเดินหนึ่งถึงสิบเก้าและสิบถึงหนึ่ง หนึ่งถึงสิบ สิบถึงหนึ่ง อันนี้ก็เป็น อีกวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้จิตปล่อยวางความฟุ้งซ่านในเบื้องต้น